ถ้าหมุนกลับอย่างนี้ไม่หมุน ถ้าผมเปลี่ยนที่จับมาตรงนี้นะ หมุนไป อันนี้หมุนปกติใช่ไหมพอหมุนกลับนะ ผมยังจับอยู่นะ เห็นไหมมันหมุนไปด้วย เพราะฉะนั้นเจ้าตัวเนี้ยมันเป็นหกเท่าอีกนะครับ สวัสดีครับ วันนี้มาแนะนำเครื่องมือ Hand Tool นะครับ จาก Workpro มี สอง ตัวนะครับ ก็เป็นไขควง สอง ตัวเลยเนาะ ไขควง สอง ตัวนี้มีความพิเศษ นอกเหนือจากไขควงที่เป็นก๊อกแก๊กหรือไขควง ratchet ธรรมดายังไงครับ มันเป็น double drive นะครับ ก็คือมีการขัน สอง แบบ เอ้ยสองเท่านะครับ สองเท่าก็คือตัวตรงหัวที่ขันแบบก๊อกแก๊กทั่วไปนะครับนี่เห็นไหม ถ้าจับไว้ถ้าเนี่ยอ่า เราก็จะมีตรง ที่ขันพิเศษอยู่ตรงนี้นะครับสำหรับเจ้าตัวเล็กเจ้าตัวนี้สามร้อยประมาณสามร้อยบาทนะครับ ข้างในก็จะใส่ตัวบิดมาให้ด้วย ใส่เข้ามาด้วยนี่ นะครับ อยู่ข้างในก็ครบเซตที่สำคัญไขควงเล็กแบบนี้นะครับ ตรงนี้มันหมุนได้มันก็จะเหมือนไขควงที่เราใช้ในงาน ที่แบบ ขันง่ายๆครับ อเนกประสงค์มากเลย อีกตัวหนึ่งเป็นตัวใหญ่ครับตัวนี้หกร้อยประมาณหกร้อยนะครับ ก็เป็น ratchet เหมือนกัน แต่วิธีการเปลี่ยนที่เราคุ้นเคยก็คือจะเป็นก๊อกแก๊กซ้ายขวาใช่ไหมแต่อันนี้บนล่างนะ นี่ดึงขึ้นก็เป็น L L ยังไงนี่ดูนะครับ นี่ นี่นี่ผมจับตรงนี้ล็อกไว้นะ แล้วก็หมุนตรงนี้นะ นี่เป็น R ยังไง R ลงมาข้างล่างนี่ แต่ทั้งสองตัวมี drive พิเศษอยู่ตรงกลางนะครับ เริ่มจากเจ้าตัวเล็กก่อน ตัวนี้เป็นสองเท่า สังเกตผมลูกศรตรงนี้นะ ผมจับตรงนี้นะ นี่ เห็นไหม มันก็จะหมุนไปอย่างนี้นะ ทีนี้ ขณะเดียวกันยังตอนนี้ยังหมุนหมุนมาด้านนี้อยู่นะครับ เออเดี๋ยวผมหมุนไปด้านนู้นแล้วกันนะครับ วิธีปรับตัวนี้มันก็ปรับขึ้นลงตรงนี้นะ เอาลงมา เออเอาขึ้นไปก็จะไปด้านโน้นแล้วกันนี้ ก็จะกลายเป็นหมุนเข้าเห็นไหมครับนี่ นี่ เอาติดเลยครับนี้ ทีนี้ตอนนี้ยังหมุนหมุนเข้าอยู่นะครับ ผมเปลี่ยนที่จับนะ มาจับตรงไรตรงกลางเนี่ย พอจับไว้นะ พอหมุนหมุนเหมือนเดิมนะ ผมจับแน่นอยู่นะครับ ดูนะ ดูนะ ผมหมุนข้อมือกลับ เจ้าตัวนี้มันก็ยังหมุนต่อเห็นไหมครับ คือแทนที่ของเดิมเนี่ยเวลาเราหมุนเนี่ย ถ้าหมุนกลับมันจะเป็นก๊อกแก๊กใช่ไหมมันจะไม่หมุนต่อ แต่นี่ทั้งหมุนไปหมุนกลับมันก็หมุนต่อให้เราเลย อันนี้ double drive เป็นสองเท่า เจ้าตัวนี้เด็ดกว่า นี่ อันนี้ ก็จะเป็นแบบ ratchet ปกตินะครับ ที่พอหมุนกลับไปดังแก๊กแก๊กอย่างนี้ใช่ไหม มันก็จะไม่หมุน ตัวนี้ก็จะไม่หมุนจนกว่าเราจะแล้วหมุนต่อไปอย่างเงี้ยอ่ามันถึงจะหมุน ถ้าหมุนกลับอย่างนี้ไม่หมุน ถ้าผมเปลี่ยนที่จับมาตรงนี้นะ หมุนไป อันนี้หมุนปกติใช่ไหมพอหมุนกลับนะ ผมยังจับอยู่นะ เห็นไหมมันหมุนไปด้วย เพราะฉะนั้นเจ้าตัวเนี้ยมันเป็นหกเท่าอีกนะครับ คือ หมุนไปหมุนกลับ มันก็ตัวนี้ก็หมุนต่อ สุดยอดมาก ซึ่งตัวเนี้ยตัวแถมของเขาจะอยู่ในนี้นะครับ ก็เป็นมีบิดให้ แล้วก็สามารถถอดจากพวกนี้ทั้งหมดมาใส่ไว้ในนี้ได้นะครับ ไม่ต้องใส่กล่องเขาก็ได้นะ จะใส่ไว้ข้างหลังนี่นะ นี่ก็เป็น อย่างเท่อะ พกสองตัวนี้ไม่ต้องห่วงเลยนะงานไขทั่วไปสบายเลยนะครับ